ก็สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าถ้าอยากจะจัดไฟแนนซ์เนาะเครดิตดีประวัติดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้าผ่อนได้สูงสุด 72 เดือน ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ถึง 3.89 เนาะอันนี้ก็จะผ่อนเต็มที่อยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท 8,000 ต้นๆนะคะ ถ้าลูกค้าจัดเต็มเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Kitsadagoodcar ทุกท่านเนาะวันนี้ก็มาพบกับปุ้ยนะคะ ในรอบบ่ายโมงครึ่งเนาะสำหรับวันนี้ก่อนที่ปุ้ยจะพามาดูนี่เลยค่ะ เป็นรถเก๋งซีดานคันนี้เนาะวันนี้เรานำเสนอเป็น Honda City นะคะคันนี้เลย เป็น Honda City เครื่อง 1.5 นะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้เนาะเป็นตัว SV ตัวท็อปสุด ปี 2014 นะคะ ลูกค้ามาในราคา 399,000 บาทเนาะเป็นสีน้ำเงินเป็นสีพิเศษ เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าของเขาหน่อยเนาะรายละเอียดของคันนี้หน่อย ให้ดูกระจังหน้านะคะ ของเขาก็จะตัดด้วยอันนี้จะเป็นสีโครเมียมเนาะแล้วก็โลโก้ของเขา Honda ก็จะเป็นสีแดง แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก มาเรื่อยๆ ไฟของเขาก็จะดูโฉบเฉี่ยว ดูสวยงามเนาะมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็จะได้ชุดแต่งรอบคันและก็สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าถ้าอยากจะจัดไฟแนนซ์เนาะเครดิตดีประวัติดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้าผ่อนได้สูงสุด 72 เดือน ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ถึง 3.89 เนาะอันนี้ก็จะผ่อนเต็มที่อยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท 8,000 ต้นๆนะคะ ถ้าลูกค้าจัดเต็มเนาะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันอีกทีเนาะอันนี้ก็ในส่วนของแม็กของยางนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางขอบ 15 แม็กอันนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมๆจากเจ้าของเดิมเขาติดมาให้แล้ว แล้วก็จะมี ไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้าง ไฟเลี้ยวของเขาก็จะแบบว่าหลบๆมุมหน่อย แต่ดูแบบว่าให้มันกลมกลืนกับตัวกระจกเนาะแล้วก็จะมีมือจับของเขาก็จะเป็นโครเมียม ตัวนี้มือจับของเขาก็จะมีปุ่ม Keyless Enter เรียบร้อยแล้ว เวลาเราถือกุญแจติดตัวอาจจะอยู่ในกระเป๋า เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยเนาะมันก็สามารถได้ทั้งล็อกได้ทั้งเปิดได้เลย แล้วก็จะมีคิ้วกันสาดทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเลย มาเรื่อยๆ ด้านหลังของเขา ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยเรียบร้อยเนาะ มีทั้งหมด 2 จุดนะคะ เซ็นเซอร์ถอย แล้วก็จะมีนี่เลยเป็นกล้องถอยหลังเนาะ มีกล้องถอยให้ นี่เลยค่ะ ด้านหลังของเขาก็จะตัวนี้ตัดโครเมียม โลโก้สีแดง โลโก้ City คือทุกอย่างครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกัน ด้านในเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นภายในดำนะคะ แล้วก็ ตรงแผงประตูของเขาไล่มาเรื่อยๆเนาะแล้วก็คอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะตัดด้วยเป็นสีแบบว่าจะเป็นสีเงินตัดดำเนาะเป็นสีเงินตัดดำแล้วก็ตัวนี้สำหรับวัยรุ่นสายชอบแต่งรถสายแบบว่าไม่ได้แต่งมากนะไม่ได้ยกเครื่องไม่ได้อะไรคือแต่งแบบสวยงามเพิ่มความสวยงามและที่สำคัญเนาะตัวนี้คือเจ้าของเดิมเขาติด Defi มาให้แล้วเนาะก็จะมีพวกวัดรอบวัดน้ำมันเครื่องวัดความร้อนอะไรต่างๆให้อันนี้คือติดจริงใช้ได้จริงนะคะมันจะมีปุ่มปรับให้อยู่ตรงนี้เลย เราก็สามารถปรับได้นี่เลยค่ะ ที่ตัวที่เขาติด Defi มาเนาะอันนี้ก็คือใช้งานได้จริงนะคะมีปุ่มปรับเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาไว้ดูกันอีกทีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลหน้าเนาะตัวนี้ก็จะเป็นจอ touch screen นะคะ7นิ้วแอร์จะเป็นระบบดิจิตอลแล้วนะคะนี่เลยแล้วก็จะมีปุ่ม push start ฟังก์ชันต่างๆเนาะ USB AUX ทุกอย่างมีครบหมดเลยแล้วก็แล้ว เกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์ระบบ CVT แล้วเนาะแล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชัน multifunction ทุกอย่างนี่เกียร์ของเขาในส่วนของพวงมาลัยของเขาตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นี่มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆมี cruise control มี paddle shift ด้วยนะคะตัวนี้เนาะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วฟังก์ชันครบหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะของเขาบ้างนี่เลย ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้า สีดำแล้วก็จะมีแบบว่าลายของเขาส่วนตัวของเขาเลยเนาะเบาะของเขาก็ยังตึงยังแน่นไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยเดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังของเขาก็ให้พี่ตากล้องแพนมาเรื่อยๆก็เรียกได้ว่านี่เลยค่ะ เป็นรถเก๋งที่ขนาดกลางเนาะไม่เล็กไม่ใหญ่วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ